สวัสดีครับทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะผมไปเดินได้เดินตลาดนัดพระเครื่องนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับ ตลาดนัดพระเครื่อง รังสิตนะครับ ตลาดนัดพระเครื่องรังสิตเนาะก็ได้ผลงานมาเยอะพอสมควรวันนี้เนาะ ได้มาหลายองค์ก็มีทั้งแท้ทั้งเก๊ทั้งใหม่ทั้งอะไรผสมกันไปนะครับ ก็ไปดูผลงานชิ้นแรกกันเลยนะครับ ไปดูผลงานชิ้นแรกกันเลยเนาะ โอ้ผลงานชิ้นแรกนี่ เป็นผลงานที่ผมไม่คาดคิดว่าจะได้นะครับ นี่ เหรียญเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเนื้อทองแดงนะครับ นี่ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ได้มายังไงก็ไม่รู้นะเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบรุ่นแรกนะครับ นี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ มีความคมอยู่พอสมควรเนาะ ผมขออนุญาตปรับไฟหน่อยนะครับไม่ได้ปรับไฟมันไฟสีขาวๆไงก็ไม่รู้ เออ นี่ครับเหรียญรุ่นแรกนะหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ นี่ ถือว่าเป็นองค์แรกในชีวิตของผมเลยนะได้เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบมาเนี่ยแต่ที่เอ่อ เราเราท่านท่านเคยเห็นกันก็จะเป็นพวกเนื้ออัปปาก้าป่ะครับเนื้ออัปปาก้าเนาะ แต่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูเหมือนว่าเนื้อทองแดงจะหายากกว่าเนื้ออัปปาก้าเนาะ นี้นะเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ ตอนแรกที่ผมได้มาผมตกลงเอ๊ะแท้หรือเปล่านะพอขยี้ตาแล้วก็ขยี้ตาอีกก็ปรากฏว่าตรวจสอบจริงๆแล้วแท้จริงๆนะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของพ่อขันวัดนกกระจาบนะสภาพก็ สวยอยู่เหมือนกันนะครับถึงไม่ไม่ไม่เป็นแบบคำว่าสวยแชมป์แต่ก็มีความสวยอยู่เหมือนกันนะครับตามสภาพเนาะ นี่นะหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะเป็น ไม่คาดคิดว่าจะได้มานะครับหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเนี่ย อืมแต่ลักษณะเหรียญเขาดูเหมือนจะ เขาเป็นอย่างนี้อยู่ เขาเป็นอย่างนี้ของเขาเองหรือเปล่าไม่รู้นะเหรียญเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะ หรือแสงไฟเขาหลอกตานะเหมือนกันนะ คล้ายๆแสงไฟเขาจะหลอกตานะแบบนี้เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ ชิ้นแรกเนาะต่อไปเป็น หลวงพ่อไปนะครับหลวงพ่อไปอันนี้เป็นชนิดสามขอบเนาะชนิดสามขอบนี่ผมไปเจอผมก็เช่ามาเรื่อยนะครับ เพราะโดยส่วนตัวผมมองว่าแท้นะชนิดสามขอบเนี่ย โดยส่วนตัวผมมองว่าแท้ก็เลยเห็นเห็นที่ไหนก็เช่ามานะเห็นที่ไหนก็เช่ามาเนาะ เหรียญหลวงพ่อไปวัด เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงเหรียญจอบนะเขาเรียกเหรียญจอบนะ อยู่ในไลฟ์สดผมบอกว่าเป็นเหรียญเหรียญนิ้วมือเหรียญเหรียญเล็บมือนะจริงๆไม่ใช่เป็นเหรียญจอบนะ <laughs> ตามวงการเขาเรียกเรียกเหรียญจอบนะแบบนี้แต่เขาเป็นเป็นขอบที่เป็นมีสามชั้นเนาะแบบนี้ เห็นเป็นสามชั้นอยู่นะครับ นี่เห็นเป็นสามชั้นอยู่แบบนี้นะ สามชั้นนี้เขายังไม่ยอมรับกันเนาะแต่ว่าผมก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับเห็นเห็นที่ไหนผมก็เก็บมาเรื่อยๆเนาะ ขอบสามชั้นนะครับอันนี้ได้มาสององค์นะครับหลวงพ่อไป นี่อันนี้ก็ขอบสามชั้นเหมือนกันนี่จะเห็นเป็นขอบสามชั้นอยู่แบบนี้นะ เห็นขอบเป็นสามชั้นอยู่อย่างนี้นะ ผมก็เก็บมาเรื่อยนะแบบนี้เนาะถ้าเจอก็เก็บนะครับ ต่อไปนะครับเป็น พระหลวงปู่ทวดวัดไซนะครับวัดไซนครสวรรค์เนาะอันนี้เป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ พิมพ์หน้าหนุ่มก็ดูยังไงดูที่ลูกตานะครับลูกตาตาข้างขวาตาข้างขวานี้จะกลมตาข้างซ้ายนี้จะรีเป็นขีดแบบนี้เนาะอันนี้เป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะ พิมพ์หน้าหนุ่มตาเขาจะเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นพิมพ์หน้าแก่เสร็จปุ๊บเนี่ยตาเขาจะเป็นขีดทั้งสองข้างนะอย่างองค์นี้เป็น วัดไซพิมพ์หน้าแก่นะ พิมพ์หน้าแก่นี้ก็จะตาเขาจะเป็นขีดสองข้างแบบนี้นะ นี่ตาเขาจะเป็นขีดนะครับแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับหน้าแก่แบบนี้นะ ครับผม ต่อไปเป็น อันนี้เป็นเหรียญอันนี้นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงเอ่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะเป็นเหรียญรูปไข่นะเหรียญหล่อรูปไข่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเอ่อพิมพ์อะไรนะ พิมพ์เทวบุตรอะไรใช่ไหมฮะ นี่เหรียญรูปไข่หลวงพ่อคงคงวัดบางกระพร้อมเอ่อ ลมดำยังอยู่นะครับลมดำยังอยู่นะ แบบนี้ครับ นี่เขาเป็นแบบเบ้าประกบนะตรงข้างเป็นแบบเบ้าประกบนะอันนี้เหรียญหลวงพ่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็คิดว่าเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเขาจะมีอยู่สองเออนี่เป็นพิมพ์เข้า เข้าพุ่มใช่ไหมเข้าพุ่มบินอะไรอีกพิมพ์หนึ่งหรือเปล่าหลวงพ่อคงนะแล้วก็เป็นพิมพ์นี้อีกพิมพ์หนึ่งหรือเปล่า ที่ผมจำได้นะ เล่นพระไม่ได้เป็นเล่นพระสายสายโดยตรงนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือจำพิมพ์พระไม่ได้หมดนะพูดถึงนะ จำพิมพ์พระไม่ได้หมดนะครับ ต่อไปเป็นโอ้โหอันนี้ผมได้มาองค์แรกในชีวิตเหมือนกันนะครับผมไม่คาดว่าผมจะเจอนะเพราะว่า เอเห็นเซียนเซียนใหญ่ๆเขาบอกว่าหายากมากๆนะครับหายากมากๆนะ หลวงพ่อเงินกุ วัดป่ามาไฟนะครับหลวงพ่อเงินกุวัดป่ามาไฟนะครับหายากมากนะครับผมไม่คิดว่าจะได้มานะนี่ หลวงพ่อเงินวัดป่ามาไฟเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่านำมาหล่อที่กรุงเทพนะ ที่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะบ้านช่างหล่อใช่ไหมครับนี่หลวงพ่อเงินวัดป่ามาไฟนะครับอันนี้เป็น เอ่อ ทันนะครับทันทันหลวงพ่อเงินได้ปลุกเสกได้สร้างเนาะแบบนี้เนาะ หลวงพ่อเงินวัดป่ามาไฟไม่น่าเชื่อผมจะได้หลวงพ่อเงินวัดป่ามาไฟมานะครับ นี่ ลักษณะริ้วจีวรต้องเป็นอย่างนี้นะคมชัดลึกแบบนี้เนาะคมชัดลึกแบบนี้เนาะ ริ้วจีวรโอ้โหริ้วจีวรคมชัดลึกมากๆเลยนะครับ อันนี้หลวงพ่อเงินวัดป่ามาไฟไม่น่าเชื่อเลยนะผมได้มานะ เห็นในวงการเขาบอกว่าหายากมากๆเลยนะหายากมากๆเลยเนาะ สำหรับหลวงพ่อเงินวัดป่ามาไฟ ต่อไปเป็นอันนี้ก็รู้สึกว่าผมจะได้เป็นมาองค์ มาเป็นองค์ที่สองนะครับ พระปิดตาหลวงปู่จันทร์แร่บางไผ่นะครับอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่จันทร์แร่บางไผ่นะครับแต่ว่าแต่ว่าเขาจะดูยากหน่อยเนาะเพราะว่าเขาไม่มีเสี้ยนนะครับเขาไม่มีเสี้ยนเนาะ เขาจะอยู่ยากนะองค์นี้เขาจะดูยากหน่อยที่ ที่มีหมุนเวียนในวงการเนี่ยส่วนใหญ่เขาเสี้ยนเขาจะเยอะเลยนะครับแต่ว่าองค์นี้เสี้ยนเขามีนะครับ เสี้ยนเขาจะมีอยู่ตามตามบริเวณนี้นะครับ <coughs> ตามซอกนี้เนาะที่ผมส่องดูเขาจะจะมีเสี้ยนอยู่ สองขีดหรือสามขีดนี้เลยครับแต่ว่าเขานับได้นะครับนับได้ เสี้ยนเนี่ย ไอ้ตรงนี้นะครับตรงนี้เนาะ ตรงหางยันเถาะพาดตรงกลางไปเนี่ยด้านบนตรงนี้นะครับ นี่เป็นเสี้ยนอันนี้แท้ดูง่ายนะครับ หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับ นี่พระปิดตาหลวงปู่จันทร์วัดโมลีมีเสี้ยนนะมีเสี้ยนด้วยแต่ว่าเสี้ยนก็น้อยจัด พอเสี้ยนน้อยแบบนี้ทำให้ดูยากอยู่เหมือนกันเนาะแต่ถ้าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะ เล่นหลวงปู่จันทร์วัดโมลีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดูเสี้ยนเป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นลูกอมก็มีเสี้ยนนะลูกอมก็มีเสี้ยนถ้ามีเสี้ยนปุ๊บเนี่ยดูง่ายเลยแต่ว่าประเด็นก็คือ เขาจะมีเสี้ยนมากเสี้ยนน้อยแล้วก็ไม่มีเสี้ยนก็มีนะไม่มีเสี้ยนก็มีนะต้องสังเกตดูดีๆนะครับสำหรับหลวงปู่จันทร์อันนี้เป็นสิ่งไม่ทราบที่นะเป็นสิ่งยุคเก่าสร้างมาก่อน สองพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าเขามีลักษณะคล้ายๆเชือกเชือกหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ นี่อยู่อยู่เศษเชือกนะครับอุดอยู่ตามรูตรงนี้เนาะเศษเชือกของพ่อปานวัดบางนมโคนะ เขาเป็นเศษเชือกนะครับแบบนี้เนาะอุดอยู่ตามรูนะครับ คล้ายๆเป็นเศษเชือกของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับถ้าใคร ถ้าใคร จำจำ เชือกที่ ใช้พันตะกรุดหลวงพ่อปานวัดบางนมโคได้อันนี้ตรงเลยนะอันนี้ตรงเลยนะ แต่ว่าสิงห์เป็นสิงห์ก่อน สองพันห้าร้อย แน่ๆนะครับแต่ว่านี้ใครสร้างก็ไม่รู้นะ อืมเป็นเสียงสวยมากนะครับเป็นองค์ที่สวยมากต่อไปเป็นเหรียญนะครับเหรียญนะอันนี้เป็นเหรียญใหม่นะอันนี้ชอบชอบ โดยส่วนตัวนะครับอันนี้ชอบโดยส่วนตัวเป็นเหรียญใหม่นะ นี้นะก็เรียกว่า เออ เป็นพระเกจิจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วัดทับชุมพลนะครับนครสวรรค์เนาะ ที่ระลึกในในงานผูก พัทธสีมาวัดทับชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ พระเทพคุณาภรณ์นะครับพระเทพคุณาภรณ์เนาะเอ่อทำข้างหลังเหมือนเอ่อทำข้างหลังเหมือนหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเลยเนาะเหมือนพัดยศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเลยเนาะเขาเป็นศิษย์สายหลวงพ่อเงินวัด วัดดอนยายหอมหรือเปล่าไม่รู้เนาะทำคล้ายๆกันเลยเนาะ เป็นเหรียญล้อแม็กใหญ่นะครับแบบนี้เนาะอันนี้ชอบอันนี้เหรียญนี้ชอบใหม่ ถึงเป็นเหรียญใหม่ก็ชอบต่อไปเป็น พระปิดตาสามเกลอหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับแต่นะครับองค์นี้พิเศษมากเลยนะ เขาเป็นเนื้อเมฆพัดแดงนะครับ นี่เนื้อเมฆพัดแดงเขาไม่ใช่เป็นเนื้อเอ่อเนื้อสำริดนะอันนี้เขาเป็นเนื้อเมฆพัดแดงนะผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันที่เขาเป็นเนื้อเมฆพัดแดงนะครับ นี้เนาะ ตอนแรกผมผมได้มาผมว่าเอ๊ะเกหรือเปล่าวะ จริงๆแล้วเขาไม่เกนะ อันนี้ องค์นี้เขาไปหล่อที่เอ่อโรงงานหล่อพระในกรุงเทพเนาะที่ที่เอ่อ ในวงการเขาเรียกกันว่าเอ่อบ้านช่างหล่อใช่ไหมครับบ้านช่างหล่อเขาดูยังไงครับเขาดูยังไงว่า ไปหล่อในกรุงเทพมาก็คือตรงนี้นะครับเขาจะมีช่อชนวนอยู่สองช่อตรงนี้นะครับ แบบนี้นะ นี่ เป็นเนื้อเมฆพัดแดงนะครับหรือเชื่อนะครับเมฆพัดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสีเอ่อสีดำๆใช่ไหมครับดำๆเงาๆใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นเนื้อสีแดงนะครับแต่ว่าไม่ใช่สำริดนะครับออกไปทางสำริดแต่ว่าไม่ใช่สำริดนะครับแต่อันนี้เขาเป็นเนื้อเมฆพัดแดงนะแปลกดีเหมือนกันนะครับ เอ่อดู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 จากพื้นฐานการดูพระองค์นี้แท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายเลยนะแต่ว่าเขาเป็นเนื้อเมฆพัดแดงนะครับ แบบนี้เนาะ โอ้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับเนื้อเมฆพัดออกสีนี้นะ เอาเอากิ้งนะครับ <laughs> พระพระกิ้งนะต่อไปเป็น นี่องค์นี้ก็น่าน่าศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับ พระหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับพระหลวงพ่อเงินปืนแตกเนื้อเนื้อดินผสมว่านนะครับนี่ เอาองค์นี้เป็นพิมพ์เอ่อพิมพ์เสียนเสียนกลมเนาะ องค์นี้เป็นพิมพ์เสียนกลมนะ หลวงพ่อเงินปืนแตก เนื้อดินผสมว่านพิมพ์เสียนกลมนะเป็นพิมพ์ที่นิยมหนึ่งในพิมพ์นิยมสิบเอ็ดพิมพ์นะครับอันนี้เนาะ นี่สองพัน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ นี่ หลวงพ่อเงินปืนแตกเนื้อดินนะครับเปิดนี้ผมก็ได้มาองค์แรกเหมือนกันเนาะ ครับผมต่อไปเป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน เอ่อฟ้าคำลนนะครับนี่หลวงพ่อเงินฟ้าคำลนนะครับ นี่เขาจะเขาจะมียันอยู่ตรงนี้นะถ้าเป็นฟ้าคำลนนะนะเขาจะมียันอยู่ตรงนี้แต่ก็ เอ่อไอ้ตรงไอ้ตรงริ้วจีวรตรงเนี้ยเขาก็จะปิ้นปิ้นออกมาประมาณนี้นะหลวงพ่อเงินฟ้าคำลนนะครับ น่าจะเป็นศิลปะเชิงช่างจากที่เดียวกันนะครับอันนี้ฟ้าคำลนนะอันนี้ผมก็ได้มาองค์แรกเหมือนกันฟ้าคำลนจริงๆแล้วมีโอกาสเช่ามา มีโอกาสเช่ามาหลายครั้งอยู่เหมือนกันฟ้าคำลนนะแต่ว่าประเด็นก็คือเออทรัพย์มีน้อยนะครับจะเช่ามั่วไม่ได้นะอันนี้เป็นที่ชอบส่วนตัวนะ ประหลัดขิกหลวงพ่อเมฆวัดลำกระดานตัวองค์ตัวจิ๋วนะครับตัวจิ๋วนะอันนี้สำหรับไปแขวนให้เด็กเด็กๆเขาใช้กันนะแบบนี้เนาะ นี่หลวงพ่อเมฆวัดกระดำลำกระดานนะนะชอบมากๆเลยทุกวันนี้ก็ไปเจออยู่เนาะแต่ว่าไปเจอตัวใหญ่นะ ต่อไปเป็นพระพุทธชินราชนะครับองค์นี้สร้างก่อนปีสองพันห้าร้อยนะ น่าจะประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เก้าสิบห้า ได้นะผมมองว่าองค์นี้เป็นเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์สร้างนะ พระพุทธชินราชองค์เนี้ย คือเป็นเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์สร้างนะครับแบบนี้เนาะ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ เก้าสิบห้า ได้นะครับทันเจ้าคุณศรีสนเนาะนี่ดูรอยตะไบนะครับดูรอยตะไบนะถ้าเป็นเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์รอยตะไบเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะ นี่รอยตะไบนะแต่ทีนี้ผมเข้าไปหาอยู่ดูในเว็บไซต์แล้ว ไม่เห็นนะครับ <laughs> ไม่เห็นพระพิมพ์นี้นะครับก็เลย คาดการณ์เอาไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับผม ต่อไปเป็นเหรียญโอ้โหเหรียญนี้ เหรียญนี้ผมเคยเห็นเนื้อทองแดงนะเออเนื้อทองคำนะ แต่ว่าไม่กล้าเช่ามาเพราะว่าเราไม่รู้จักเนาะ ตกลงเหรียญโชคดีนี้ใครสร้างเนาะตอนนั้นก็ไม่รู้จักเนาะจนจนเขามาดังนะครับจนเขามาดังถึงรู้ว่าอ๋อเป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกเนาะ แต่อันนี้เป็นรุ่นที่เขาเล่นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าเป็นเหรียญแท้นะครับเหรียญโชคดีแท้อันนี้เป็นเนื้อทองทองทองเหลืองใช่ไหมครับอันนี้เนื้อทองเหลืองแต่ที่ผม ผมเคยเดินตลาดมาผมเคยเห็นเนื้อทองคำนะครับแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้เช่ามาเนาะ ด้วยด้วยความรู้ความสามารถเราไม่ถึงนะครับก็เลยไม่ได้ของของดีมาเนาะอันนี้เป็นเหรียญโชคโชคดีนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะอันนี้สร้างเมื่อปี สองพัน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนาะ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตรงนี้นะครับ เหรียญโชคดีนะหลวงพ่อเกษมเข็มโกเนาะ สุสานไตรลักษณ์ใช่ไหมครับ ต่อไปเป็น เป็นพระ พิมพพามณฑลหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้ดูโดยส่วนตัวผมดูแล้วว่าแท้นะ เป็นเนื้อเงินดูดู โดยส่วนตัวผมมองว่าแท้นะ แต่ว่าประเด็นที่ที่ที่เขาตีไม่แท้กันก็คือตรงขอบนะครับ นี่ตรงขอบเขาเป็นรอยรอยกรรไกรตัดนะครับ นี่ตรงขอบเขาเป็นรอยกรรไกรตัดแบบนี้เนาะ ฉะนั้นรอยกรรไกรตัดเนี่ยจะไม่ค่อยมีปรากฏให้เห็นเท่าไหร่นะ อันนี้ตรงขอบเป็นรอยกรรไกรตัดนะ นี่ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ชัดเจนมากที่สุดรอยกรรไกรกัดตัดเขาจะเป็นสันสะสามเหลี่ยมนะครับ เขาจะเป็นสันสามเหลี่ยมเขาเขาจะเป็นรอยกรรไกรตัดเนาะแบบนี้เนาะ นี่เขาจะเป็นรอยกรรไกรตัดนะครับ อันนี้ เขาจะเป็นรอยกรรไกรตัดกี่ด้าน รอยกรรไกรตัดหนึ่งด้าน สองด้านนะครับสามด้าน อุ้ยรอยกรรไกรตัดทั้งสี่ด้านเลยนะครับฉะนั้นนะครับฉะนั้นการจะพิจารณาหลวงหลวง พระพระพิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเนี่ย ต้องต้องดูรอยตัดดีๆเนาะรอยตัดเขาอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเอ่อรอยตัดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพิมพ์ประภามณฑลเนี่ยเขาจะมีอยู่ อยู่อยู่สองสามอย่างนะครับ มีแบบหักนะครับแบบหักออกจากแผ่นนะครับแบบหักแบบสับนะครับก็แสบสับก็คือคล้ายๆเอาสิ่วไปตอกให้ขาดนะครับ แบบแบบเลื่อยนะครับแบบเลื่อยอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่โผล่ออกมาก็คือเป็นแบบกรรไกรตัดนะ เป็นแบบกรรไกรตัดนะซึ่งผมก็ได้มาองค์แรกเหมือนกันที่เป็นแบบกรรไกรตัดแล้วก็เป็นเนื้อเงินด้วยนะ เขาเป็นเนื้อเงินด้วยนะผมดูแล้วเอ้าแท้นะครับผม เออเออองค์นี้ก็คือถือว่าเป็นพิมพ์หนึ่งในพิมพ์ที่ยอดนิยมเหมือนกันก็คือเป็นเป็นพิมพ์ข้างๆมีอุนะครับมีมีอุเนาะ นี่เขาเป็นเนื้อเงินนะครับผมเอ่อผมตรวจสอบดูแล้วแท้นะครับผมตรวจสอบดูแล้วแท้นะแต่ในนี้ เนื้อเงินเนี่ยในวงการเขา ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีปรากฏขึ้นออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่นะ เนื้อเงินเนี่ย อันนี้เป็นเขาเป็นรอยกรรไกรตัดเนาะ นี่เนื้อเงินรอยกรรไกรตัดนะครับก็ เอ่อ รอยตัดข้างเนี่ยก็โผล่มาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นรอยกรรไกรตัดนะ ต่อไปเป็น อุ้ยอันนี้เป็น เป็นพระไพรีพินาศปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แต่ว่าเขาเป็นเนื้อทองเหลืองเนาะ เนื้อทองเหลืองจ๋า เนื้อทองเหลืองกระไหลทองนะครับ เนื้อทองเหลืองกระไหลทองแบบนี้เนาะ อันนี้ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะ เนื้อทองเหลืองกระไหลทองนะ แต่ที่ผมเคยเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกัน เขาจะเป็นเนื้อทองผสมนะ อันนี้เขาเป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทองนะ ก็ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แล้วเขาก็ไปกองกันอยู่เนี่ยครับ ผมก็เลยเก็บมาหมดเลย <laughs> เขาไปกองอยู่รวมกัน อยู่รวมกันใน ใน ในกองนะครับ ผมเลยเห็นเห็น ผมก็หยิบมาหมดเลยนะ เป็นพิมพ์เดียวกันหมดเลยเนาะ เป็นพิมพ์จิ๋วนะครับ เป็นพิมพ์จิ๋วเนาะ พระไพรีพินาศปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พิมพ์จิ๋วเนื้อทองเหลืองกระไหลทองนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ เพิ่งเคยเห็นเพิ่งได้มาเหมือนกันเนาะ สำหรับพิมพ์นี้นะ อูได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้มาหกองค์นะครับ เขาไปกองอยู่รวมกันเลยเนาะ แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นพิมพ์เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ แท้นะครับ แท้ถึงยุคปีสอง สองสี่เก้าห้าเนาะ แบบนี้เนาะ แต่เขาติดพิมพ์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ส่วนใหญ่จะติดพิมพ์ไม่ค่อยชัดนะ ที่เห็นเซียนเหรียญท่านหนึ่งเขาก็ออกมาบอกว่าเขาพระพิมพ์พิมพ์นี้เขาก็ติดพิมพ์ประมาณนี้แต่เขาไม่ค่อยชัดนะ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นพิมพ์ชัดๆเนี่ยเขาบอกว่ารับเช่าหลักแสนนะครับ รับเช่าหลักแสน อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมวัด เอ่อ วัดหนองโพนะครับ พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กเนาะ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ พระปิดตา เอ่อ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพพิมพ์เล็กเนื้อตะกั่วนะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับ เป็นเนื้อออก ออก ออกเนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่วออกชินตะกั่วแล้วนะครับ ออกชินตะกั่วสนิมแดงแล้วเนาะ แบบนี้แท้ดูง่ายนะครับ ต่อไปเป็น อันนี้เป็นพระหลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงออก ออกวัดอะไรนะ ออกวัดนครชุมใช่ไหมครับ เป็นพระ เอ่อ ยุคเก่าอยู่เหมือนกัน สร้างก่อน สองพันห้าร้อย นะครับ องค์ องค์นี้ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้ไหม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้นะครับ องค์นี้สร้าง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้ เพียงแต่ว่าเขาออกนอกวัดนะ ออกต่างวัด ก็เลยทำให้พระพิมพ์นี้ของ เอ่อ หลวง หลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงจะไม่แพงนะ พระพิมพ์นี้เขาออกวัดนครชุมใช่ไหมครับ นครสวรรค์นะครับ คือออก ออกที่วัด ออกวัดเดียวกับ อับพระองค์นี้นะครับ วัดเดียวกันนะครับ วัดนครชุมใช่ไหมครับ วัดนครชุมหรือทับชุม เออ วัดทับชุมพลนะครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยผมก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่า ว่าตกลงเขาออกที่วัดนั้นจริงหรือเปล่านะ ต่อไปนะครับ โอ้พระองค์นี้ อันนี้เป็นพระหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงเนาะแต่ออกต่างวัดนะอันนี้ สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย อีกนะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้นะแบบนี้เนาะ นี่เขาจะมีตัวพอพานอยู่เนี่ยคือหลวงพ่อเพชรนะครับ ห้าเหลี่ยมนะอันนี้ปีลึกนะครับปีลึกนะแต่หลวงพ่อเพชรถ้าออกวัดท่าหลวงโดยตรงเนี่ย ราคาก็จะสูงนะครับราคาก็จะสูงเนาะต่อไปเป็น เป็นเมื่อกี้หยิบองค์นี้มาอันนี้ได้มาอีกแล้วนะครับหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้หลวงพ่อเงินหลวงพ่อฟุ้งปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อเงินหลวงพ่อฟุ้งปลุกเสกออกวัดท้ายน้ำนะครับรุ่นนี้ยังเล่นกันไม่แรงนะยังเล่นกันไม่แรงสำหรับเราหลวงพ่อฟุ้งนะแต่สามารถเอามาใช้ได้นะครับหลวงพ่อเงินดีทุกรุ่นนะครับดีทุกรุ่นนะ สำหรับคนที่จะใช้จะหาพระใช้หาพระบูชานะแบบนี้หลวงพ่อเงินหลวงพ่อฟุ้งปลุกเสกเอ่อหลวงพ่อเงินหลวงพ่อฟุ้งเนี่ยเขาจะสร้างพระออกมา คล้ายๆพระพิมพ์ขี้ตาสามชายจีวรของหลวงพ่อเงินนะครับ แบบนี้นะ อันนี้ราคาอยู่หลักพันต้นๆอยู่เลยเนาะหลวงหลวงพ่อฟุ้งเนี่ย อันนี้พูดถึงไปแล้วนะพระปิดตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็อีกหกองค์นี่ก็คือพระไพรีพินาศพิมพ์จิ๋วเอ่อ รุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับต่อไปเป็นพระ อันนี้ผมจำหลวงพ่อไม่ได้นะครับอยู่เอ่อเป็นพระนครปฐมนะครับเป็นพระนครปฐมอันนี้ผมจำหลวงพ่อไม่ได้นะครับอันนี้ก็อยู่หลักพันต้นเหมือนกันเนาะหลักพันต้นๆนะครับแบบนี้เนาะ โอ้เขาก็เขาก็กองอยู่รวมกันทั้งสามองค์นะครับ <laughs> แบบนี้เนาะ นี่เขากองอยู่รวมกันทั้งสามองค์แท้ดูง่ายทั้งสามองค์เลยนะ เออหลวงพ่ออะไรนะอยู่นครปฐมผมจำไม่ได้นะครับผมเคยเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูครั้งหนึ่งแล้วครับแต่ว่าผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้เนาะ แบบนี้นะ นี่เป็นพระชัยวัดจังหวัดนครปฐมนะครับ ยังไม่ราคายังไม่แรงนะครับต่อไปเป็น อันนี้เป็นเหรียญเสมาหลวง หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะเหรียญเสมาหลวงพ่อไปวัดกำแพงเป็นพิมพ์ใหญ่นะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่เขามีขนาดนี้เนาะแต่ว่าเป็นพระที่เขานำไปแปลสภาพมานะ เขาเอาไปกระไหลนาคนะครับนี่เขาไปกระไหลนาคนาคหลุดออกยังไม่หมดเลยนะผมก็ล้างล้างออกก็เนี่ยเห็นเป็นนาคนาคอยู่ตรงนี้ครับ เขาเอาไปกระไหลนาคนะครับเอาพระแท้ไปแปลสภาพ <laughs> เอาพระแท้ไปแปลสภาพอันนี้เป็น เอ่อพระ รุ่นแรกหลวงพ่อไปวัดกำแพงเป็นพิมพ์เสมานะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะเขาจะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะพิมพ์เสมาเนี่ยนะ แบบนี้นะ อันนี้เป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงอันนี้เขาเล่นกันเป็นมาตรฐานสากลนะ แบบนี้พิมพ์นี้เขาเล่นกันเป็นมาตรฐานสากลแต่พิมพ์นี้เขาก็เล่นเป็นมาตรฐานสากลเหมือนกันครับแต่ว่าเขาเล่นแบบสองขอบนะพอไปเจอสามขอบเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเล่นนะครับ <laughs> อันนี้เขาเป็นสามขอบนะครับเป็นสามขอบนะสามขอบก็จะหนาแบบนี้นะสังเกตดูได้เลยสามขอบก็จะหนาแบบนี้นะ ถ้า ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นสองขอบนะเพราะสองขอบหายากนะครับหาไม่ได้ง่ายๆถ้าเป็นสองขอบนะครับเพราะว่าเขาสร้างออกมาน้อยพอสร้างออกมาน้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเขาสร้างออกมาเนี่ยเขารู้ว่าพื้นหลังเขาทะลุนะครับ พอเขาสร้างเอาไปหล่อเสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยเสร็จสับพระส่วนใหญ่ที่หล่อออกมาพื้นหลังเขาจะทะลุนะครับ พอพื้นหลังเขาทะลุเขาก็เอา เอาเอาแผ่นเทียนมาเสริมไส้ไส้ข้างในกลายเป็นสามขอบนะครับแต่นี่ประเด็นก็คือวงการเขาก็ยังไม่ให้การยอมรับสามแบบสามขอบนะ สำหรับพระหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับอันนี้ก็เล่นกันเป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้วเนาะเอ่อเหรียญเสมานะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะแต่องค์นี้เขาเอาไปแปลสภาพนะครับเอาไปแปลสภาพมาตอนแรกผมคิดว่าเกด้วยซ้ำไปนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเกด้วยซ้ำไปเนื่องจากว่าเห็นเห็นเป็นเงาเงาแบบแบบอันมีอะไรมาเคลือบผิวอยู่ตรงนี้ครับมีเป็นเงาเงาแบบนี้สงสัยเก๊หรือเปล่าวะผมก็เลยเอามาตรวจสอบรายละเอียดอีกทีนึงนะตรวจสอบรายละเอียดอีกทีนึงก็ปรากฏว่าเขาแท้นะครับ เขาแท้นะอันนี้เป็นเสมาหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับอันนี้แท้นะครับ ไม่เก๊นะครับเพียงแต่ว่าเขาเอาไปแปลสภาพมาแค่นั้นเองนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเอาล้างออกยังไงเหมือนกันเนาะ ต้องหาวิธีล้างออกนะสำหรับกระไหล่นาคกระไหล่นาคเนี่ยกระไหล่นาคนี่ก็เป็นวิธีการเก๊พระเก๊ผิวอีกชนิดหนึ่งสำหรับ พระเป็นพระชนิดโลหะนะครับ กระไหล่นาคเนาะเออ ถ้ามองเผินๆเขาจะคล้ายๆผิวไฟนะก็จะเป็นนาคนะต้องเอาไปล้างออกนะครับถึงจะได้เห็นเนื้อข้างในอยู่เนาะครับผมผลงานวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ได้มาเยอะพอสมควรวันนี้นะครับก็ส่วนพระเก๊นะครับผมก็แยกออกไปแล้วเนาะแยกออกไปแล้วก็ที่เหลือก็ เป็นพระแท้ซะส่วนใหญ่แล้วก็เช่นเคยนะครับพระที่ผมคิดว่าแท้ๆเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ จะเอาไปตรวจสอบอีกทีนึงว่าตกลงเขาแท้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็จะได้มาทำแยกทำคลิปให้ทุกท่านดูกันอีกทีนึงนะ นะครับก็จะมีประมาณนั้นครับผมวันนี้พอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ